สวัสดีค่ะ หมอโอชอบอ่านหนังสือนะคะ วันนี้หมอโอจะอ่านหนังสือเรื่อง ใครรู้ทันคนนั้นรอดนะคะ ของดร.ตรินโพรักษานะคะ นักอาชญาวิทยานะคะ 225 บาทนะ พิมพ์ครั้งที่ 1 ของสำนักพิมพ์ How to นะ หมอโอได้ทราบว่าดร.ตรินเขาจะออกหนังสือเนาะ พอไปเจอที่ร้านหนังสือก็รีบซื้อมาเลยนะคะ ก็ แต่จริงๆอ่ะหมอคือไงอ่ะหมอโอก็ชอบอ่านเรื่องหนังสือสืบสวนสอบสวนของอากาธาคริสตี้อยู่แล้วนะ พอมาเจอเรื่องของนักอาชญาวิทยาก็รู้สึกน่าสนใจมากเลยนะ ก็เลยแบบแล้วร่วมกับเวลาที่เขามาออกรายการต่างๆหมอโอก็ตามดูนะ ก็แบบก็สนุกดีนะคะ เขาก็เป็นอาจารย์นะเนาะ เขาก็สอนเก่งพูดเก่งนะคะ อาชญาวิทยาคือศาสตร์ที่ศึกษาเกี่ยวกับอาชญากรรมในทุกมิติตั้งแต่สาเหตุของการเกิดอาชญากรรม ลักษณะและพฤติกรรมของอาชญากร ผลกระทบของอาชญากรรมต่อสังคม ไปจนถึงการป้องกันและแก้ไขปัญหาอาชญากรรม การปฏิบัติต่อผู้กระทำความผิดและเหยื่ออาชญากรรม โดยบูรณาการความรู้หลายสาขา เข้าด้วยกันผมคิดว่าความรู้ด้านอาชญาวิทยาไม่ได้ใช้เพื่อการจับคนร้ายหรือวิเคราะห์พฤติกรรมของผู้กระทำความผิดเท่านั้น แต่ยังเป็นข้อมูลในการเข้าใจพฤติกรรมของมนุษย์โดยเฉพาะคนร้าย ซึ่งคนทั่วไปสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันในสถานการณ์ที่เราอาจต้องเผชิญหน้ากับคนที่คิดไม่ดีหรืออาชญากรนะ ก็ น่าสนใจนะหมอโอชอบหนังสือประเภทนี้มากเลยนะคะ อ่ะเรามาลุยกันเลยนะคะ สมองอาชญากรนะ ก็เขาเนี่ยดร.ตรีนเขาจะพูดเรื่องสมองเนี่ยไม่ว่ามันจะมีอยู่3ส่วนนะ อันข้างในสุดแล้วก็หุ้มใหญ่เข้าไปเนี่ย อันที่อยู่ข้างในสุดมันคือพวกสมองของสัตว์เลื้อยคลาน แล้วก็หุ้มด้วยสมองของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม แล้วก็เป็นสมองของมนุษย์นะ พวกสมองสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยมันจะเป็นตัวออโต้ไพลอตหรือมันจะทำหน้าที่แบบที่มันจะต้องทำนะคะแล้วก็ถ้าเป็นสมองของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่คลุมอยู่มันก็จะเป็นเรื่องของอารมณ์แล้วก็ความทรงจำแล้วก็สมองที่อยู่รอบนอกสุดก็คือที่เขาเรียกว่าสมองของมนุษย์เนี่ยมันจะเป็นตัวใช้เหตุผลเชิงนามธรรมแล้วก็ความยับยั้งชั่งใจนะคะ เขาบอกว่าโฮโมเซเปียนเนี่ยนะคือมนุษย์เราเนี่ยนะก็มีการมีวิวัฒนาการนะพอใช้ไฟได้ก็เลยได้นอนบนพื้นได้ใช่ไหมพอนอนบนพื้นได้เราสามารถหลับลึกสมองมันก็พัฒนาใหญ่เลยนะคะ ค่ะ เขาพูดถึงพฤติกรรมที่ก้าวร้าวรุนแรงมันก็มีสาเหตุมาหลายอย่างเลยนะอันที่หนึ่งเลยสมองผิดปกติที่เขาเจอว่าผิดปกติก็จะเป็นทางด้าน amygdala ventromedial frontal prefrontal cortex นะ anterior cingulate cortex แล้วก็คือมันจะอันนี้ลงรายละเอียดเลยนะเป็นเรื่องเหมือนกับตอนไปเรียนเรื่องของสมองตอนอย่างกับเรียนตอนปี3เลยนะ ค่ะต่อมานะเรื่องของวิวัฒนาการของสมองส่วนหน้าไม่เพียงพอคือสมองของเราเนี่ยนะมันจะเจริญ สมองส่วนหน้ามันต้องใช้เวลานะกว่าจะเจริญเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยอายุ25ปีถ้าหากว่าแบบวัยรุ่นน่ะยังสมองส่วนนี้ยังไม่ค่อยเจริญก็มีโอกาสที่จะทำผิดได้นะคะ ก็พยายามทำให้สมองส่วนนี้เจริญขึ้นนะคะแล้วก็การเลียนแบบพฤติกรรมนะ เขามีเรื่องของทฤษฎีนะ Social Cognitive Theory บอกว่ามนุษย์เรียนรู้จากการสังเกตเลียนแบบแล้วก็ได้รับการเสริมแรงจากสิ่งแวดล้อม หลังจากเด็กได้ดูภาพยนตร์ที่มีความรุนแรงนะแล้วก็ถูกปล่อยให้เล่นของเล่นเขามีแนวโน้มเลือกเล่นปืนนะแล้วก็จะเล่นด้วยความก้าวร้าวมากกว่าเด็กที่ไม่ได้ดูฉากรุนแรงซึ่งยืนยันว่าการได้รับแบบอย่างความรุนแรงมีผลต่อพฤติกรรมของเด็กจริงอันนี้สำคัญมากเลยนะหมอเห็นพวก พ่อแม่ชอบปล่อยให้ลูกดูอะไรไปเรื่อยเปื่อยอะนะมันมีผลกับสมองนะคะค่ะ แล้วก็ สิ่งต่อไปก็คือเรื่องของปัจจัยภายนอกภายในอุบัติเหตุแล้วก็เรื่องของยาเสพติดที่เป็นตัวทำลายสมองโดยตรงเนี่ยสมองส่วนหน้าโดยตรงเนี่ยเพราะฉะนั้นคนที่ติดสิ่งเสพติดเนี่ยจะมีเรื่องของพฤติกรรมที่ก้าวร้าวรุนแรงนะคะ แล้วต่อไปก็เป็นเรื่องของทฤษฎีสามเหลี่ยมอาชญากรรมจะมีอยู่3อย่างที่เขาจะพูดถึงอันที่1ต้องมีแรงจูงใจก่อนแล้วก็มีเหยื่อแล้วก็มีโอกาสด้วยนะพอ3อย่างนี้มันมาประจวบเหมาะกันมันก็เกิดอาชญากรรมขึ้นมานะคะค่ะ แล้วก็ แล้วเขาก็จะพูดเรื่องของ การอ่านท่าทางอะไรอย่างเงี้ยแต่หมอโอไม่ลงรายละเอียดนะหมอโอรู้สึกมันธรรมดา เพราะว่ามันเป็น reflex ของร่างกายนะมีอันนึงที่น่าสนใจก็คือม่านตาเขาบอกว่าม่านตาเนี่ยจะขยายใหญ่ขึ้นเมื่อเจอสิ่งที่เคยประสบมาแต่ว่ามันจะเป็นหลักวินาทีเองนะมันจะแป๊บเดียวเพราะฉะนั้นคนที่จะสังเกตตรงนี้ได้นี่ต้องเก่งมากนะต้องเรียนมานะคะ มาดูตรงนี้ดีกว่า10สัญญาณของการโกหกนะร่างกายเนี่ยมันจะไม่โกหกเพราะฉะนั้นมาดูสัญญาณอันที่1เลยนะไม่สบตาหรือว่าจ้องตาผิดปกตินะ2ขยับมือไม่เป็นธรรมชาติ3พูดหวานล้อมเกินกว่าเหตุ4เหงื่อออกเยอะ5ริมฝีปากแห้ง6โน้มตัวออกจากคู่สนทนา นะ7ขยับตัวตลอดเวลาเลยไม่ว่าจะเป็นอะไรเคาะนิ้วกระดิกขาอะไรพวกนี้นะคะ8ถอนหายใจอันนี้มันเป็นการไม่ให้เกียรติคนอื่นนะมันเป็นการแสดงว่าเมื่อเขาเบื่อเราอะนะคะ9ก็คือบีบนวดร่างกายตัวเองแล้วก็10กอดอกนะคะแล้วก็เรื่องของมิจฉาชีพออนไลน์นะการป้องกันตัวเองนะมันจะมีพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์มีเพจปลอมมีรักปลอมออนไลน์อะไรพวกนี้ก็คือ ต้องพยายามสังเกตมันจะมีจุดสังเกตนิดๆหน่อยมีจุดตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้หน่อยอ่ะคือถ้าเราสังเกตเราจะเห็นนะพอมาโอมาอ่านเนี่ยก็รู้สึกว่าเราก็เคยโดน เราก็เคยแบบมันมีอย่างนี้เหรอแบบใช้ Google แปลมาอะไรเงี้ยมันเลยแบบคำมันเลยดูแปลกๆอ๋อก็คือพวกมิจฉาชีพนั่นเองนะส่วนภัยในชีวิตจริงก็อย่างเช่นการบูลลี่นะการบูลลี่คือพฤติกรรมกลั่นแกล้งรังแกผู้อื่นการควบคุมกดขี่นะคะมีการบูลลี่ทางกายทางใจทางสังคมแล้วก็มีการออนไลน์ด้วยนะคะแล้วก็เรื่องของการสะกดรอยถ้ามีคนสะกดรอยตามเราเนี่ยห้ามกลับบ้านเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็หลังจากนี้ถ้าเขารู้นะเขาก็มาดักรอหน้าบ้านเลยนะคะ ก็วิธีการป้องกันนะเราจะต้องคอยสังเกตถ้ามีปัญหาจริงๆเนี่ยเราจะต้องไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วก็ไม่เปิดเผยที่อยู่ตัวเองนะคะแล้วก็ไม่แชร์ข้อมูลส่วนตัวให้สาธารณะรู้แล้วก็ไม่แชร์อะไรที่มันเป็นเรียลไทม์นะคะแล้วก็ยังมีวิธีจัดการกับพวกคนชอบโชว์แล้วก็โรคใคร่เด็กนะก็พวกคน toxic อะไรพวกนี้ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะ ด้านหลังจะเป็นเคสจริงเคสจริงนี่ก็ที่หมอโอสนใจนะแต่ว่าเคยดูมาจาก คลิปแหละก็คือเคสของเสริมสาครราชที่ฆ่าหันศพจำได้ไหม แฟนเขาที่หมอโอรู้เพราะว่าตอนนั้นเขาเป็นนักศึกษาแพทย์นะรุ่นใกล้ๆกันเนี่ยแหละแต่ว่าเขาเรียนที่รามาเนาะแล้วก็ฆ่าแฟนแล้วก็แยกชิ้นส่วนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบโอ้โหน่ากลัวมาก แล้วก็ผ่านไปหลายปีแล้วแล้วก็ยังมีเคสที่ล่าสุดก็มีแอมไซยาไนด์อะไรพวกนี้ก็เป็นเรื่องที่ทำให้ทุกคนเนี่ยตื่นตระหนกเนาะเราจะไม่กินของที่มาจากคนที่แบบ ไม่ใช่เพื่อนอ่ะแบบไม่ได้สนิทอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดีเหมือนกันนะเราจะได้ไม่โลภไงนะใครเอาน้ำมาให้อะไรอย่างเงี้ยก็ ไม่เอาไม่กินดีกว่านะ โอเคก็จริงๆด้านรายละเอียดมันเยอะมากเลยนะเล่มนี้หมอโอก็ คือก็สนุกแต่ช่วงนี้งานมันยุ่งมันงานมันเยอะอ่านไปหลับไปอะไรอย่างเงี้ยก่อนจะจบเล่มนี้ก็ใช้เวลาเหมือนกันค่ะก็เป็นหนังสือสรุปสั้นๆนะคะก็เป็นหนังสือเล่มแรกของดร.ตรีนะใครเป็นคนชอบดร.ก็เป็นคนที่คารมคมคายพูดเก่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็หามาอ่านกันค่ะสวัสดีค่ะ
หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ